ถิ่นนี้มีเรื่องราวเป็นจุดเริ่มต้นของใครหลายๆคน กลายเป็นจิตวิญญาณส่งต่อเตรียมน้อมนนท์จากรุ่นสู่รุ่น ถิ่นนี้เตรียมน้อมนนท์เปิดโอกาสให้ทุกคนได้เรียนรู้จากโรงเรียนคลองพระอุดมวิทยาคม สู่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้านนทบุรี เพื่อสร้างความเชื่อมั่นด้านการจัดการเรียนการสอน ถิ่นนี้ตอบสนองนโยบายสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน World Class Standard School โรงเรียนมาตรฐานสากล ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยชั้นนำ ผลิตนักเรียนเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัย ทางด้านวิทยาศาสตร์เพื่อสุขภาพ ด้านวิศวกรรมศาสตร์ ด้านสถาปัตยกรรม ด้านวิทยาการคอมพิวเตอร์ ด้านมนุษยศาสตร์ ครุศาสตร์ สังคมศาสตร์ ด้านบริหารธุรกิจ บัญชี การบริการ และด้านการจัดการกีฬา และนันทนาการ จัดกระบวนการเรียนการสอนด้วยอุปกรณ์และสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทันสมัย เรียนรู้แบบปฏิบัติจริงและลงมือแก้ไขปัญหาด้วยตัวเอง หลอมรวมประสบการณ์จากการเรียนรู้และการปฏิบัติจริง มาตัดสินใจเพื่อการศึกษาต่อหรือการสร้างอาชีพ ท่ามกลางธรรมชาติที่สร้างบรรยากาศของการอยู่ร่วมกัน รองรับนักเรียนที่มีศักยภาพทางการเรียนที่ต่างกัน ได้เรียนรู้กิจกรรมตามความชอบและความถนัด สร้างแรงบันดาลใจสู่ความสำเร็จ ทั้งหมดนี้เพื่อส่งเสริมความสำเร็จทางด้านการศึกษา นักเรียนมีความสุข และเป็นคนดีสู่สังคม พวกเธอคือความภาคภูมิใจตั้งแต่ก้าวแรกสู่รั้วฟ้าชมพูจนก้าวออกไป จากก้าวแรกแห่งความร่วมมือสู่ก้าวที่ยิ่งใหญ่แห่งความสำเร็จ